อยู่ได้นี่ มีเพลงนี่นี่ มีเพลงนี่นี่
เขาจะว่าผลงานเพลงวันนี้
ใส่เต็มที่เลย
ร้องเจ้านี่
สู่เขา
มา บ่น่าไปเสียเวลา ให้คนละศาสตร์มาเห็นค่า
เอาเต้นเนี่ย
เอ๋มิราต้องมาแล้ว มา มา เร็วๆ เอ๋มิราได้หมด บ่น่าไปเสียเวลา ให้คนละศาสตร์มาเห็นข่าวส่องของตา
ใบปอก็มาแล้ว ใบปอก็มาแล้ว ใบปอก็มาแล้ว
ใบปอก็มา บ่ได้เต้นเสียเส้นยาก มันเสียเส้นอยู่แล้วใบปอน่ะ
ผู้ใดว่าเต้นเสียเส้นง่ายเด้อ เต้นบ่ง่ายเด้อ
เออ เด้อ ดังดังดังเด้อ เด้งเด้อ เด้อ เด้งเด้อ เด้อ เด้งเด้อ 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 เด้งเด้อ
เพราะอะไรเนี่ยสิเป็นลม
ทำยังไงให้เสียเส้นพี่น้องคะ เฮ็ดยากอยู่เด้อ เออ เนาะ อ่ะ เอ๋มิราฝากผลงานเพลงหน่อย ฝากผลงานบ่น่าเสียเวลาเนี่ย ที่แรกสิชื่อว่าบักซาดหมาพุ้นละ เอาชื่อเพลงนี้ดีกว่า บ่น่าเสียเวลา
ค่ะ ก็ฝากนำเลยเด้อค่ะ เพลงบ่น่าเสียเวลาของพี่ใบปอนะคะ
มอไซค์ไปก่อน
กันซิ่งอยู่มอไซค์ เยอะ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  เอาไหม กันซิ่งเนี่ย
อะไร
เอาไหมค่ะ มา
ค่ะ นี่ก็ขอฝากบทเพลงบ่น่าเสียเวลาของพี่ใบปอนำเลยเด้อค่ะ แล้วก็มีอันนี้
เป็นนางเอก
นางเอก เอ๋มิราเป็นตัวประกอบค่ะ เสียเส้นเป็นนางเอก
อันนี้นางเอกแท้นี่
เออ นะคะ ฝากนำเด้อพี่น้อง วันที่ 20 สิงหาคม ลงจอที่ช่องยูทูบใบปอรัตยา Official
แต่ว่าเบื้องหลังสิตัดลงวันที่ 23 23 มื้อนี้
เพลงอ่ะลงวันที่ 20 แต่เบื้องหลังสิลงวันที่ 23 พี่น้องตาเบิ่งเอาโลด เยอะเยอะเยอะ เฮ้อ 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 เยอะ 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 เยอะ
มันก็เต้นตลอด ร้องบ่ได้ก็เต้น
ร้องเพลงได้บ่ ร้องเพลงได้บ่ ไอ้เอียงก็ฟามิตาร้องมั้งได้ก็
ร้องมา
ตายจำเพลงกับของบ่ได้ หากลัวมันนี่
เอา
FC
10 ไม่หัก 10